ตอนนี้เมื่อกี้นะครับขับรถมาแล้วเห็นเด็กวิ่งเล่น แล้วคือเราไม่รู้ว่าเด็กคนนี้มาจากไหนหรือจะไปไหนนะครับ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วน้องจะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวถามก่อน น้องจะไปไหนครับ จะไปไหน
มันพ่อพ่อมันอยู่ข้างหลังพ่ออยู่ข้างหลังเนี่ย
เหรอ
มันเป็นอะไร
น้องจะไปไหนเหรอ จอดก่อนแป๊บนึงปอน้องจะไปไหนอะครับ
จะกลับไปหาแม่
อยู่ไหนอะแม่อยู่ไหน
อยู่บ้าน
ตรงไกลไหม แล้วน้องมาจากไหนครับหนูมาจากไหน
แม่ปล่อยให้หนูนอนกับย่าหนูไม่อยากนอนอ่ะ
เหรอแล้วรองเท้าหนูอีกข้างนึงอะครับ บ้านอยู่ไกลไหมตรงไหนอยู่ตรงไหน
กูพอ
อยู่ตรงไหนนะ ไกลไหมตรงไปไกลไหมเลยวัดไปไหม
ไม่พอดีตอนนี้กูอยู่ระหว่าง
ไม่ไกลใช่ไหมข้างหน้านี้เองเหรอให้พี่ไปส่งไหมเดี๋ยวพี่ไปส่งปะ
ประจำตัวประชาชนกับบัตรไอไอดีการ์ดมาส่งที่แก
อ่ะ
เอาแล้วแล้วคนที่หลังรถอะใคร
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ไปหาเขาก่อน แป๊บนึงนะ พี่ได้รู้รู้จักอะไรไหมครับ
ไม่ไม่
เหรอครับเห็น
ก็เห็นก็เห็นวิ่ง
ผมก็ตกใจแล้วนึกว่าตาฝาดเหมือนกันผมก็เลยเดี๋ยวบ้านเขาบอกว่าน้องบ้านเขาอยู่ข้างหน้า
เออ ครับ
ครับ โอเคครับ อืม แล้วหนูออกมานานยังอ่ะ เพิ่งออกมาเหรอครับ
ฮะ ฮัลโหล
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปส่งน้องก่อน แล้วบ้านบ้านย่าอยู่ตรงไหนไกลไหมที่หนูเดินมา
ไม่ไม่ไงพอดีกูเจอน้องคนหนึ่งเขาวิ่งเล่นซะงั้นวิ่งเล่นวิ่งวิ่งเล่นอยู่กลางถนนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงที่ว่าการเหรอ
กูเลยตกใจว่าเป็นใครวะวิ่งเล่น
อ๋อแถวนั้นใช่ไหม
กลาง นึกว่าแบบเห็นแบบ
อ่ะโอเค
ภาพ เหมือนไม่ใช่คน
บอกบอกทางบอกทางพี่นะว่าอยู่ตรงไหนนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตรงแล้วเลี้ยวไหม ตรงไปอีกใช่ไหมโอเคครับอ่ะเดี๋ยวปอเดี๋ยวตรงไปก่อนครับ
เอาไปก่อนใช่ไหม เอาโอเคปอเดี๋ยวแค่นี้ก่อนพอดีว่าเดี๋ยวกูไปส่งน้องเขาก่อน เป็นน้องตัวเล็กๆนะน้องตัวเล็กๆอยู่กลางถนน
โอเคเดี๋ยวตรงมาก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ใกล้ถึงยัง
โอเคแค่นั้น
ใกล้ถึงยังครับ
ต้องไกลแน่ๆเลย
แต่วันหลังอ่ะน้องไม่เอานะถ้าจะมาขึ้นรถกับคนแปลกหน้าแบบนี้นะครับวันหลังไม่ต้องขึ้นไปด้วยนะ ตรงไหนเลี้ยวตรงนี้เหรอเอ้ยเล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 ี้ยวเข้าไปไกลไหม โอเคอ่ะเดี๋ยวพวกพี่ถ่ายรถแป๊บนึง แต่วันหลังอ่ะถ้าครับรับใครมาจอดรับขึ้นรถแบบนี้ไม่ต้องขึ้นนะครับ
โอเค
แต่ครั้งคือครั้งนี้พวกพี่เออแต่เราก็ไม่ควรออกมาแบบนี้นะ
แต่ว่าเราก็ไม่ควรออกมาแบบนี้
แต่วันหลังต้องออกมาแบบนี้ห้ามขึ้นรถกับใครนะครับเพราะว่าไม่รู้จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าไม่เจอพวกพี่เนี่ย
ของ เอาแล้วรถคันเมื่อกี้เขาทำไมได้
เขาก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ตกใจเหมือนกันใช่ไหม
อืม เหมือนเป็นรุ่นน้องพี่มั้ง
หรอ
คนเมื่อกี้เออ พี่คุ้นคุ้นหน้าอยู่ อีกไกลไหมครับหลังไหนเอ่ย ข้างหน้านี้ใช่ไหม สูงสูงนี้ปะ ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวอันนี้ขับรถไปจอด
ตรงไหน
ตรงไหน
หลังหลังนี้ป่ะ
ตรงนี้ตรงนี้หลังสูงสูงนี้ อ่า โอเคครับอ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปด้วย พี่ลงไปส่ง ตกเนี่ย เอาลงมาก่อนครับโอเค แล้วหนูจะเข้าบ้านยังไงอ่ะ หนูเรียกลองเรียกแม่สิ โอเคครับน้องเข้าไปในบ้านแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอ
เออเขาน้องเข้าไปแล้ว เข้าไปตรงนู้นอ่ะมันก็เห็น
เอ้า
โอเค
เอาน้องเขาออกมา
คือตกใจ เคยน้องเขาเหมือนทะเลาะกับ ที่บ้านปะ
ใช่
เออเรากลับรถ น่าจะแบบน้องเขาบอกว่าน้องเขาไม่อยากนอนกับยา โหอันตรายมากแล้วมันเด็กผู้หญิงอ่ะตัวเล็กๆเองอ่ะ
อืมแล้วก็วิ่งกลาง ตอนแรกประเด็นก็คือว่าผมว่าเจอภาพลวงตาแล้วเขาให้
เออตกแรกตกใจเหมือนกัน แล้วคือคนนั้นก็น่าจะจอดถามอยู่นะ
กำลังจะพยายามจอดถามเด็กนะ
เออ
โอ้ยขี่รถวิ่งเล่นเหรอทำไม
โห ถ้าเกิดไม่ไม่ได้มาเจอเราเจออะไรไม่ดีเป็นยังไงวะเนี่ย
โอ้โหท่อก็อยู่ตรงนี้เวนเลย